ยังบ่ได้เลย
ครับพี่น้อง
โอ้แต่ก็สิได้จับกัด
วันนี้พามาเยี่ยมน้าเสี่ยพลครับ เพิ่นมาจากกรุงเทพ
ระวังคือกันละ
ใช่นะพล อันนี้เขาเรียกอิหยังเนี่ย
อ้น
คนใหญ่
โอ้ ที่มันกัดไม้ไผ่ที่ขาดนะบ่
นี่เดี๋ยวตุนมันออกมาให้เบิ่งเลยนี่
อะอ้นกับตุนบ่
เออ
อ๋ออันเดียวกันบ่นี่
บ่
เอาเดี๋ยว
อันนี้ตุนอันอ้น
อันนี้อ้นเนาะ
แม่น
โอ้หน้าตาคือหนูพุก โตมันคือหนูพุกแต่หน้าตาบ่แขวบ่คือ
ได้ยินเขาเลยเนาะว่า
ไงโตละบ่ 2-3 โลพุ่นบ่นี่
กินเนื้อนุ่มดีดีซั่น เขาไม่กินเนื้อนุ่มดีดี
อันนี้ตุนครับนี่
เขายิงเอาดิเขายิงเอาอยู่นุ่มหู
มันเต้นสวบคนบ่นี่
บอกอยู่ดิมันอายอยู่ตัวนั้น
เคยเห็นบ่ครับพี่น้องตุน จับบายได้เด้อครับผมก็เพิ่งรู้ว่ามันบ่กัดโอ้ ว่า จับปากก็ได้เลย โอ้จักเดือนแล้วครับ นะพ้นจักเดือนแล้ว
อันนี้ขวบแล้วครับ ไก่ผสมแล้ว
อันนี้ตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ ตัวผู้ ที่บ่ค่อยเชื่องปานใด
อ๋อ โอ้ขวบปีครับ ถือว่าโตเป็นตัวแม่พันธุ์นั่นแหละเด้เนาะ
ครับผม
ซื้อมาหลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้ พวกกันที่อยู่ในเฟซในหยังเพิ่นให้มาเลี้ยงเพื่อ ศึกษาครับ ให้มาเลี้ยงเบิ่ง
กินแล้วนี่เพิ่ง
มาดู ลูกคนโปรดครับ
ตัวไหนกัด
แม่พึ่งนนแม่พึ่งนนแม่พึ่งกินพี่ไปเลย
ครับ ของเลี้ยง ของเล่นเด็กหอเนาะนี่เนาะ คือมือนี่ จำได้เขานิยมอันนี้จักเดือนครับนี่
นี้3 เดือน
เดือน
3 เดือน
3 เดือนฉีดวัคซีน
3 เดือน
อ๋อ
ทำวัคซีนเรียบร้อย
ฉีดวัคซีนพร้อม ตาหักเลยครับ ก่อน
สิอ้วนไม่เห็นหยัง
อ๋อ
นู่นต้องตรวจ
มันมีกลิ่นบ่ครับ
กินโตมี่จ้ะ
กลิ่นโตไหมแห้งบ่
ลองดม
บ่กัดดอกตัวนี้
ถ้ายามมันเป็นเม็ดเป็นสัตว์นี่มันจะหอมหอมเลยเห็น
ไปหาลุง
ฮะ ว่าไปอีกละ
หอมเลย
หอม
<laughs> โตมันน่ะ
เออ
นี่แหละเขาเรียกว่า
โอ้มันจะปล่อยฮอร์โมนออกมาเนาะ
เห็นอมเห็นอม
เห็นอมเห็นหอม
เห็นหอม
อ๋อเหียนหอม
ครับ ไม่ไปไม่ไปลงไม่ไป
ถ้ามันเลี้ยงอันอื่นถ้ามันขี่มันเหี่ยวสิมันจะกุยสิข้าวเดี๋ยวนี้เขามามันก็บ่มีกินนี่
มันสิบ่เป็นตาเลี้ยงกว่าแมวอยู่บ่วะ
โอ้ยกลัวกลัวไม่เคยเจอ
<laughs>
กลัวอย่างเดียวไปไปไปลูกไปเพิ่งได้
เดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้เหียนอม
3 ชุดครับ
ปลูกไปกาแฟ
กาแฟยังบ่ปลูกครับกาแฟปลูกแล้วว่าท่านนี่สำเร็จ
<laughs> เพิ่นสิเฮ็ดกาแฟขี้ชะมดครับ แต่ว่าตอนนี้เลี้ยงชะมดก่อนหรือว่าเหียนอมบ้านเรานี่
ว่านเอ้ย
ฮะ
ใจอ้วนออกมา
เห็นบ่ครับนอนอย่างเดียวครับ ตาเหลี่ยมแมบๆอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ในกรงตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ไข่บ่ ตัวผู้ครับ
โอ้ตัวผู้
ไข่บ่ใช่บ่ต้องลองมึงก่อน
ห่วย คือเป็นผึ้งๆซั่น <laughs>
ต้องลองมึงก่อนนะอ้วนเอ้ย
ว้าย
วาย ขู่พ่อเหรอ
มันสิกัดเด้
โอ้โห
นะเพิ่น <laughs> บ่เป็นตาดอกบ่เป็นตาดอกนะเพิ่นมันสิกัดเจ้า
โอ้โห โอกาส นะ
หึ
จำพ่อไม่ได้เหรอ
นะครับโดนๆเพิ่นมาแต่กรุงเทพเทื่อหนึ่งครับ
ทำไมมาขู่พ่อทำไมวะนี่ดิ
เนาะโอ้ต้องใจรักเด้ เป็นผมย้านมันว่ะ
โอ้ยฝันเสือเนี่ย
มันสิเต้นออกเลยนะเพิ่น
โม
มันสิกัดเจ้าว่ะ
อ้วนเลย
อย่าถอน
โอกาส
อุ๊ย
อ้วนออกมาหน่อยลูก อ้วนออกมาหน่อยลูกโอ้ย
ตัวอ้วนครับตัวนี้
ประมาณ6-7 โลครับ
พ่อพันธุ์ จักโลกอ่ะ
6 โล 7 โลน่าสิได้ครับ
โอ้นี่ออกมาแล้วครับปังโอ้ยอ้วน
อ้วนยักษ์
มันอ้วนครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
จับหน่อยได้ไหม
มันสิกัดเจ้าว่ามันสิกัดว่า
จับหน่อยได้ไหมล่ะ พ่อจับหน่อยได้ไหมล่ะ
เริ่มจับได้ละ โอ้เพิ่นบ่ย้านครับ เนาะผู้เพิ่นเคยเลี้ยง
ตัวเมียกัดหรือเปล่า
มันเป็นสัตว์ป่านะครับ แต่ว่าเราก็เลี้ยงได้นิยมเลี้ยงเนาะ พวกนักศึกษาอิหยังตัวน้อยๆเห็นบ่ครับที่เพิ่นเลี้ยง มันขี่บ่าขี่คอ อันนี้ถือว่าอ้วนครับเพิ่นเลยผสมพันธุ์บ่ค่อยนั่นปานใดเนาะ
ต้องลดหุ่น
ต้องลดหุ่นหน่อยนะ ครับจับได้เด้ครับพี่น้อง โอ้ นะครับ
ระวังไม่
ต้องระวังนะครับนี่แต่ว่าก็
ก็พอจับได้
ความเป็นสัตว์ป่าเพิ่นเนาะ สิเลี้ยงเชื่องคือแมวก็ บ่ได้ครับ
โอ้ยบิดขี้เกียจ
อาๆๆๆ ราคาประมาณเท่าใดนะพลโตขนาดนี้
ก็เริ่มต้นที่ ขั้นต่ำก็มี5,500ประมาณนี้ครับ
ตัวผู้กับตัวแม่ตัวใดแพง
ราคาพอๆกันครับ
พอๆกันครับ
ครับ
มันมีหลายสีบ่ขึ้นอยู่กับสีพร้อมเดะเนาะ ตัวใดถูกตัวใดแพงเดะ
เป็น ครับมีจุดเด่นมี แล้วแต่ครับมันก็มีหางขาวหน้าขาว
อืม
ซุมื้อนี้ก็สิมีมาจาก สิงคโปร์มาเล ที่เป็นลายแบบแมวเลยหน้าขาวโตขาวไปเลยเป็นเผือกไปเลยก็มี
โอ
แบบนั้น
้
เริ่มต้นแพง
อืม
แค่ตัวลูก
เรานำเข้าเราต้องขออนุญาตบ่หรือจั่งใดนี่มันถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ป่าสงวน ผมบ่ทันได้เบิ่งกฎหมายมัน
อันนี้ นำเข้าก็เป็นฟาร์มเขา จดทะเบียนเข้าได้อยู่ครับ
อืม
น่าสิจั่งซั้น เพราะว่าเห็นฟาร์มใหญ่ แต่ว่าเราก็
อันนี้มันพันธุ์สายพันธุ์ที่ว่า เลี้ยงได้แม่นบ่
อันนี้เลี้ยงได้ครับ
อา
เลี้ยงได้สามสายพันธุ์ เห็นข้างลาย เห็นเครือ
อืม
เห็นหูด่าง
โอ้บ่ต้องขออนุญาตหมู่นี้คือเลี้ยงได้
บ่ครับอันนี้ถูกกฎหมายเลยบ่มีการคุ้มครองอิหยัง
อืม
เป็นหมาน้อย
อันนี้ถือว่าพันธุ์หยังเนี่ย ที่เจ้าเลี้ยงอยู่นี่
อันนี้ข้างลายครับ
ข้างหลายอืม อืม
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
ยอ้วน
เพิ่นเลี้ยงมาแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ดูแลครับให้ ผู้เฒ่าเบิ่ง
กินอย่างเดียวไอ้อ้วน
ก็เลี้ยงตามสภาพแต่ว่าก็ถือว่าอ้วนเดะ <chuckles> เลาเลี้ยงได้ดีเดะครับอ้วน <chuckles> อ้วนเลี้ยงดีโพดบ่ฮึ
น่าสิเลี้ยงดีโพด
เออ
<laughs>
ให้พ่อเฒ่าเลี้ยงครับ เพิ่นก็ดูแลดีครับ แต่ว่ามันบ่แพร่เนาะ
บ่ พ่อพันธุ์บ่
คือว่าการที่สิให้มันแพร่ได้มันก็ต้องดูแลอีกแบบหนึ่งเนาะ
อาจสิเป็น
รู้จักไอ้ขั้นตอนมันพร้อมรู้จักธรรมชาติมันพร้อม ว่ามันเป็นสัตว์เป็นหยังจั่งซี้ นะครับมันออกกำลังบ่ฮึตัวนี้
มันก็มันสุก
ตัวแม่ครับนี่มันออกกำลังนี่หมุนไปหมุนมาครับนี่
เออ
เพิ่นเคยปล่อยออกเทื่อหนึ่งเดะครับ เห็นน้อย ถูกเขาไปอ่อมซ้ำ <laughs>
เสียใจบักคัก
เออ
ให้
ขนาดมีปลอกคออยู่เขาก็ยังบ่เว้นเนาะ
ให้
ไทบ้าน
ให้อยู่3 อาทิตย์
ให้ได้ให้นำเลยเนาะ โอ
ฉีดวัคซี้นรอบสุดท้ายเขาเจ้าก็ได้กินแซ่บอยู่หรอกเพราะว่าฉีดวัคซีนแล้ว เรียบร้อย